เกษตรจงส่งความรู้
ปุ๋ยที่ใช้สูตรไหนถูกสูตรไหนแพง การใส่ปุ๋ยให้ถูกต้อง ตรงตามความต้องการของข้าว หรือตรงตามระยะการเจริญเติบโตของข้าว ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งช่วยให้ได้ผลผลิตเพิ่ม ส่งผลให้ผลผลิตมีคุณภาพ น้ำหนักดี คุ้มค่ากับการลงทุน คุ้มค่ายังไงครับ เราไปดูสูตรปุ๋ยกัน สูตรไหนถูก สูตรไหนแพง สวัสดีครับ ท่านสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาคุยกันว่าการที่เราใช้ปุ๋ยเคมีหว่านลงในนาข้าวทุกวันนี้ครับ เราใช้ปุ๋ยได้ถูกต้องเป็นไปตามความหมายหรือเป็นไปตามอย่างที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้หรือไม่ สูตรไหนแพง สูตรไหนถูก อาจจะมีท่านสมาชิกหรือท่านผู้ชมหลายท่าน เข้าใจว่าการซื้อปุ๋ยในราคาที่ถูก อาจจะได้ปุ๋ยที่ดีกว่า หรือเป็นการลงทุนที่ถูกกว่าน้อยกว่า ตัวอย่างเช่น ปุ๋ยยูเรีย หรือปุ๋ยสูตร 4600 ราคาตันละ 14,200 บาท สูตร 2100 ราคาตันละ 7,500 บาท ก็จะเห็นได้ว่าราคาต่ำกว่ากันร่วมๆ 5,000 บาท แต่เรามีข้อมูลมีข้อคิดว่าที่เราเข้าใจนะครับว่าเราซื้อปุ๋ยถูก มันเป็นการลงทุนที่ถูกกว่าที่เราซื้อปุ๋ยแพงๆหรือไม่ วิธีคิดนะครับ ปุ๋ยสูตร 4600 ราคาตันละ 14,200 บาท นั่นก็หมายความว่าในเนื้อปุ๋ย 1,000 กิโลกรัม จะมีธาตุไนโตรเจน 460 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นธาตุไนโตรเจนนะฮะหรือปุ๋ย N ใน 4600 ก็จะตกกิโลกรัมละเท่ากับ 14,200 บาท หารด้วย 460 ก็จะเท่ากับ 30.87 บาท 2. ถ้าปุ๋ยสูตร 2100 ราคาตันละ 7,500 บาท ก็หมายความว่าในเนื้อปุ๋ย 1,000 กิโลกรัม ก็จะมีธาตุ N หรือไนโตรเจนอยู่เพียงแค่ 210 กิโลกรัม ถ้าเราคิดเป็นอัตราส่วน ตกกิโลกรัมละเท่ากับ 7,500 บาท หารด้วย 210 เท่ากับ 35.71 บาท ดังนั้น ปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 ซื้อมา 1 ตัน คิดเป็นอัตราส่วนต่อกิโลกรัมได้ 30.87 บาท ต่อกิโลกรัม ส่วนปุ๋ยสูตร 2100 ที่เราซื้อมาราคาตันละ 7,500 บาท คิดเป็นอัตราส่วนต่อกิโลกรัมได้ 35.71 บาทต่อกิโลกรัม สรุปแล้วนะปุ๋ยราคาที่ถูกกว่าร่วม 5,000 บาทนั้น มีราคาที่แพงกว่า แล้วยังส่งผลในอัตราการใช้ปุ๋ยทั้งสองสูตรด้วยนะครับ เช่นคำแนะนำให้ใช้ปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 ในอัตรา 5 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ ส่วนปุ๋ย 2100 เราจะต้องใช้ถึง 10 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ นั่นก็หมายความว่าเราต้องใช้ปุ๋ยสูตร 2100 มากกว่าปุ๋ยยูเรีย 1 เท่าตัว มันก็จะส่งผลไปถึงราคาต้นทุนที่เราซื้อมาต่อกิโลกรัม ก็ต้องย่อมเพิ่มขึ้นไปโดยอัตโนมัติด้วย ก็คิดเป็นจำนวนเงินได้ดังนี้ ราคาที่แตกต่างกันอยู่ที่5 บาท 16 สตางค์ครับ ถ้าเราใช้ 4600 จำนวน 5 กิโลกรัมต่อไร่ ก็จะแตกต่างกันอยู่เท่ากับ 5 คูณ 5.16 เท่ากับ 25.8 บาท ต่อไร่ แต่ถ้าเราใช้ปุ๋ย 2100 จำนวน 10 กิโลกรัมครับ ก็เท่ากับ 10 คูณ 5.16 ก็จะได้เท่ากับ 51 บาทจุด6เห็นไหมครับ ความแตกต่างกันอยู่เท่าตัว ไม่ว่าจะเป็นอัตราส่วนการใช้ทุนที่เราจะต้องซื้อปุ๋ยลงจากปุ๋ยถูก กลับกลายเป็นการใช้ปุ๋ยแพง หรืออีกตัวอย่างหนึ่งเช่น ปุ๋ยสูตร 15 15 15 ราคาตันละ 20,200 บาท และปุ๋ยสูตร 16 8 8 ราคาตันละ 15,700 บาท ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ ร่วม 5-6 พันบาทเช่นเดียวกัน วิธีคิดเปรียบเทียบดูว่าปุ๋ยสูตรไหนถูก ปุ๋ยสูตรไหนแพง 1. ปุ๋ยสูตร 15 15 15 ที่เราซื้อมาตันละ 20,200 บาท นั่นก็หมายความว่าในเนื้อปุ๋ย 1,000 กิโลกรัม เราได้ธาตุอาหารทั้ง 3 อย่างรวมกันแค่ 450 กิโลกรัม ซึ่งคิดเป็นอัตราส่วนต่อหน่วยได้ก็คือกิโลละ เท่ากับ 20,200 หารด้วย 450 ก็จะเท่ากับ 44.89 บาทต่อกิโลกรัม ปุ๋ยสูตรที่ 2 16 8 8 ราคาตันละ 15,700 บาท นั่นก็หมายความว่าในเนื้อปุ๋ย 1,000 กิโลกรัมครับมีธาตุอาหารทั้ง 3 อย่างรวมกันอยู่ที่ 320 กิโลกรัม คิดเป็นอัตราส่วนต่อหน่วยได้ ก็คือ 15,700 หารด้วย 320 ก็จะเท่ากับ 49.0 บาทต่อกิโลกรัม ก็จะสังเกตเห็นว่าปุ๋ยสูตร 15 15 15 คิดอัตราส่วนออกมาเป็นหน่วยต่อกิโลกรัมแล้วจะอยู่ราคา 44.89 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนปุ๋ยสูตร 16 8 8 คิดออกมาเป็นอัตราส่วนกิโลกรัมแล้วก็จะอยู่ที่ 49.06 บาทต่อกิโลกรัม มีราคาแตกต่างกันอยู่ที่ 4 บาท 17 สตางค์ ถ้าในคำแนะนำใช้ปุ๋ยทั้งสองสูตรก็คือ 15 15 15 หรือ 16 8 8 จำนวน 30 กิโลกรัมต่อไร่ ถ้าเราใช้ 16 8 8 ก็จะเป็นการใช้ต้นทุนที่แพงกว่าปุ๋ยสูตร 15 15 15 อยู่ถึง 125 บาทต่อไร่ 125 บาทต่อไร่ก็มาจาก อัตราคำแนะนำที่เราแนะนำให้ใช้ ปุ๋ยทั้งสองสูตร 30 กิโลกรัมต่อไร่ ก็เอาราคาที่แตกต่างกันอยู่ จากราคาทั้งสองสูตรก็คือ 4.17 บาทต่อกิโลกรัม มาคูณ 30 ก็จะได้เท่ากับ 125 บาท ต่อ 1 ไร่ สรุปในภาพรวมนะครับ 1. ราคาปุ๋ยที่ถูกกว่า แต่มีจำนวนธาตุอาหารที่น้อยกว่า เราจะต้อง ใช้ ในอัตราส่วนที่มากกว่า นั่นก็หมายถึงว่า ราคาปุ๋ยที่ถูกกว่าก็จะเป็นปุ๋ยที่แพงกว่า 2. ในสูตรปุ๋ย บางสูตร ที่มีคำแนะนำให้ใช้ในอัตราส่วน ที่มากกว่าก็ย่อมจะต้องเป็นทุนที่มากกว่าตามไปด้วย เป็นยังไงบ้างครับ จากการคิดเปรียบเทียบราคาปุ๋ยนะครับ ทั้งสองตัวอย่าง ที่ได้กล่าวมาครับ ก็ ให้ท่านสมาชิกและท่านผู้ชมได้เห็นว่าปุ๋ย สูตรที่มี ธาตุอาหารที่น้อยกว่า แต่เราซื้อมาในราคาที่ต่ำกว่านะครับ อย่างเช่น 4600 กับ 2100 ครับ แต่เรามาใช้ที่ไม่เหมือนกันก็คือ 4600 ใช้แค่ 5 กิโลกรัมต่อไร่ ส่วน 2100 เราต้องมาใช้ถึง 10 กิโลกรัมต่อไร่ครับทำไมต้องใช้มากกว่าใช้เท่ากันไม่ได้เหรอ ใช้ได้ นะครับ แต่เนื้อธาตุอาหารที่เราได้ จะไม่เท่ากัน สังเกตง่ายๆก็คือ 4600 นะครับ เราใส่ไป 5 กิโลกรัม ต่อไร่ แต่ถ้าเราใช้ 2100 เราใส่ 5 กิโลกรัม เราจะได้ปุ๋ย N หรือไนโตรเจนเต็ม 5 กิโลกรัมไหมครับ ข้อมูลดังกล่าว นะครับ ก็จะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด หรือสิ่งที่เราคิดก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเห็นได้เป็นคำพังเพยที่มีเป็นจริงอยู่ในตัวนะครับ ก็เลยขอฝากนะครับข้อมูลในคลิปนี้ให้กับท่านสมาชิกและท่านผู้ชม ใช้ประกอบพิจารณานะครับ ในการ ลดต้นทุนก็ดี ในการพิจารณาใช้ปุ๋ยก็ดีว่าปุ๋ยแต่ละสูตร ครับที่เรา ใช้ไปนั้นสูตรไหน ที่ให้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ถึงจะแพงกว่าแต่ ให้คิดถึงธาตุรวม หรือคุณค่าอาหารที่อยู่ในสูตรปุ๋ยนั้นๆเป็นหลัก ก็ขอฝากท่านสมาชิกและท่านผู้ชมนะครับเป็นข้อมูลในการพิจารณา การเลือกใช้ปุ๋ยครับให้ถูกต้อง ผมคิดว่าข้อมูลในคลิปนี้เป็นประโยชน์มากพอสมควร เลือกซื้อปุ๋ยให้ถูกต้อง ให้คุ้มค่ากับการที่เราลงทุน ปุ๋ยที่มีราคาต่ำกว่าอาจจะเป็นการลงทุนที่น้อยกว่า ดูคลิปนี้แล้วก็คงจะเข้าใจนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วย ประชาสัมพันธ์นะฮะให้ สมาชิกหรือเพื่อนฝูงที่อยู่ ใกล้ๆหรือข้างๆที่ทำนาอยู่นะแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์นะครับให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ และจะได้ติดตามเกร็ดความรู้ใหม่ๆกัน ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยกันทุกคนนะครับ โชคดีตลอดไป สวัสดีครับ